สวัสดีครับ พูดถึงอิสราเอลแน่นอนว่ามีความเป็นมาเป็นไปนี่ซับซ้อนนะครับ กว่าจะตั้งเป็นประเทศได้ หลายคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานผ่านเรื่องราวมามากมาย แต่ว่าแอดมินจะไม่พูดถึงเรื่องนั้น แน่นอนว่าสงครามกลางวิหารเนี่ยเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สร้างวีรบุรุษมากมาย สร้างเสืออากาศก็เยอะ สร้างบทเรียนยุทธวิธีการรบกลางอากาศให้กับนักบินรุ่นหลังนะครับ มันเหมือนคัมภีร์วิชาของสำนักบูตึงที่จอมยุทธเนี่ยอยากจะร่ำเรียน แต่ว่าเวลาผ่านไปเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น เครื่องบินรบพัฒนาขึ้น อาวุธล้ำหน้าขึ้น ยุทธวิธีของเครื่องบินรบยุคก่อนเนี่ยมาเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วละครับ เพราะว่าความเร็วของเครื่องบินเพิ่มขึ้น อาวุธแม่นยำขึ้น รูปแบบการบินเปลี่ยนไป จึงต้องหายุทธวิธีใหม่บทเรียนใหม่มาสอนกัน ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศสนะครับ ต่างก็มียุทธวิธีการรบกลางอากาศเป็นของตนเองจากการซ้อมการฝึกนี่แหละครับ แล้วก็ถอดออกมาเป็นบทเรียนมาเป็นทฤษฎี แต่ว่าในสงคราม หก วันของอิสราเอลนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก อิสราเอลสร้างยุทธวิธีการรบกลางอากาศของตนเองขึ้นมา และมันก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ ฉีกทฤษฎีของสหรัฐอเมริกา รัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศสนี่ยับเยินทีเดียว จนแทบจะเผาตำราทิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ และยุทธวิธีของอิสราเอลประเทศเล็กๆเนี่ยก็กลายเป็นมาตรฐานการรบกลางอากาศ ประเทศมหาอำนาจต้องมาศึกษาเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็เก็บตำราของตัวเองเอาไว้ ยึดมาตรฐานของอิสราเอลแล้วก็จดจำไว้ในเซลล์สมองนะครับ ที่คาดว่ามีมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ แล้วก็เรียกยุทธวิธีของอิสราเอลนี้ว่า Gold Standard นะครับ เราไปดูเรื่องราวของนักบินอิสราเอลในสงคราม หก วันว่าทำอย่างไร การกระทำของพวกเขาถึงต้องนำมาเป็นมาตรฐานการรบกลางอากาศเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีของอิสราเอลนะครับ เครื่องบินของกองทัพอากาศอิสราเอล หก ลำได้ทำการบินเหมือนการฝึกซ้อมทั่วไป ใช้เส้นทางบินเดิมใช้คลื่นความถี่ในการสื่อสารแบบเดิม เพื่อค้นหาสถานีเรดาร์ของอาหรับนะครับ แน่นอนว่าเรดาร์ตรวจเจอแล้วก็อาหรับเนี่ยคิดว่าเป็นการบินลาดตระเวนตามปกติ เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ หลังจากที่เครื่องบิน หก ลำแรกเนี่ยบินออกไป ห้า นาที เครื่องบินของอิสราเอล หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำนะครับ บินขึ้น แล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยใช้เพดานบินต่ำนะครับ แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรดาร์ของอียิปต์ซีเรีย และก็จอร์แดนได้ติดตามเครื่องบินของอิสราเอลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าเครื่องบิน หก ลำเนี่ยบินมาลาดตระเวนตอนเช้าๆแล้วก็กลับฐานไปแต่เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้อิสราเอลส่งเครื่องบินบินลาดตระเวน หก ลำจริงครับ แต่ว่าเรดาร์เนี่ยคิดว่าเป็นการบินตามปกติเหมือนที่ผ่านมา อีก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำที่ตามมานี่เรดาร์ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าใช้เพดานบินต่ำ แทนที่เครื่องบินลาดตระเวนเนี่ยจะบินกลับฐานเหมือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ไม่ใช่ เครื่องบินมุ่งหน้าสู่ทิศใต้มุ่งหน้าสู่อียิปต์ละครับ เครื่องบินอิสราเอลก็จะมีมิราจและก็ซูเปอร์มิเชียโดยบินไปแบบไม่มีใครเห็นปิดการสื่อสารนะครับ ใช้เพดานบินต่ำเพียง หกสิบ ฟุตเหนือพื้นทะเล มันเป็นวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ และสงคราม หก วันเนี่ยกำลังจะเริ่ม และแน่นอนว่าคู่กรณีก็คืออิสราเอลและก็เพื่อนบ้านอาหรับรอบๆนะครับ อิสราเอลโดนล้อมทุกทิศทาง ทำให้อิสราเอลเนี่ยถูกกดดันมานานหลายเดือนแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดสงคราม อิสราเอลนี่ต้องครองน่านฟ้าให้ได้นะครับ โดยเครื่องบินของฝรั่งเศส สองร้อย ลำ ตอนนั้นอิสราเอลยังไม่มีเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานะครับ เครื่องบินอิสราเอล สองร้อย ลำเนี่ยต้องเจอกับเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม หกร้อย กว่าลำ ประกอบไปด้วยมิกเป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดตูหนึ่งหกถึงสามสิบ ลำ อิสราเอลใช้ปฏิบัติการ Operation Mock ซึ่งเป็นการโจมตีเพื่อทำลายกองทัพอากาศของอาหรับนะครับ และแน่นอนว่ากองทัพอากาศอียิปต์เนี่ยซึ่งเป็นกองทัพอากาศใหญ่เป็นเป้าหมาย แผนนี้อิสราเอลฝึกซ้อมมานานแล้วนะครับ ด้วยการจำลองเข้าโจมตีสนามบินในอียิปต์ในทะเลทรายนาเกฟ จากข้อมูลของหน่วยสืบราชการลับนั่นเอง และมันเป็นปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ในวันนั้นเรดาร์ของจอร์แดนเนี่ยตรวจพบความผิดปกติของเครื่องบินอิสราเอลแล้วละครับ และพยายามส่งสัญญาณเตือนไปยังอียิปต์ แต่ว่าอียิปต์เนี่ยเปลี่ยนรหัสนะครับ เลยไม่บอกให้จอร์แดนทราบ ก็เลยไม่ได้รับคำเตือน แทนที่จะโจมตีตอนเช้ามืดนะครับ อิสราเอลนี้เลือกโจมตีตอนสายๆ เพราะว่าในช่วงเช้ามืดเนี่ยมีการลาดตระเวนของอียิปต์ตอนสายๆนี่แหละครับ ก็คือช่วงเวลานักบินของอียิปต์เนี่ยบินกลับฐานจากการลาดตระเวน แล้วก็มานั่งกินข้าวเช้ากันนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเนี่ยทำงานกันอยู่เป็นจำนวนมาก และในตอนนั้นผู้บัญชาการไม่อยู่นะครับ แล้วก็มีคำสั่งไม่ให้ยิงเครื่องบินขนส่งเครื่องบินของอิสราเอลบินเข้ามาแล้วก็เพิ่มเพดานบินเป็น เก้าหมื่น ฟุตนะครับก่อนจะถึงเป้าหมาย ในตอนนั้น สิบ สนามบินของอียิปต์เนี่ยถูกล็อกเป้า และในสนามบินก็มีเครื่องบินจอดอยู่อย่างเป็นระเบียบไม่ต้องหาให้มันยาก เครื่องบินของอิสราเอลทำการโจมตีอย่างแรกก็คือรันเวย์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็โปรยระเบิดแล้วก็ปืนใหญ่ใส่เครื่องบินของอียิปต์ที่จอดเป็นแถวนะครับ โดยไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า social distancing อิสราเอลนี่โปรยระเบิดวนไปเป็น สามสี่ รอบนะครับ เครื่องบินของอียิปต์นี่ไม่สามารถบินขึ้นได้เพราะว่ารันเวย์เนี่ยโดนทำลายไปแล้วนั่นเอง เครื่องบินของอียิปต์ในตอนนี้ก็เป็นเป้านิ่งของอิสราเอลนะครับ อิสราเอลใช้ระเบิดพิเศษที่ทำขึ้นเพื่อทำลายรันเวย์โดยเฉพาะเรียกว่า Concrete Ripper ออกแบบโดยฝรั่งเศสนะครับ ทำให้รันเวย์เนี่ยเป็นหลุมใหญ่เครื่องบินไม่สามารถบินขึ้นได้ การโจมตีของอิสราเอลในครั้งแรกนะครับใช้เวลา แปดสิบ นาที แล้วก็หยุดไป สิบ กว่านาทีนะครับ อันนี้พักยกก่อน หลังจากนั้นอิสราเอลก็เข้าโจมตีอีก สิบสี่ สนามบิน และการโจมตีในครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่สนามบินกองทัพอากาศนะครับ โดยไม่มีการโจมตีพลเรือน การโจมตีของอิสราเอลนะครับทำได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามีการฝึกเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ โดยใช้เวลาน้อยกว่า แปด นาทีนะครับ แน่นอนว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ modify จากวิธีเดิม เพียง สาม ชั่วโมงนะครับ อียิปต์นี่สูญเสียเครื่องบินเกือบ สามร้อย ลำ ในที่นี้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดตูหนึ่งหก แล้วก็ ไอ แอล ยี่สิบแปด มิกนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลำนะครับ ส่วนอิสราเอลเสียเครื่องบินไป สิบเก้า ลำ ในวันเดียวกันนั่นเองนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอันนี้โดยประมาณนะครับในวันที่ห้ามิถุนายนกองทัพอากาศของอิสราเอลเนี่ยก็ได้โจมตีสนามบินของซีเรียจอร์แดนอิรักนะครับเครื่องบินของซีเรียเนี่ยสูญเสียไปสองในสามเสียเครื่องบินไปห้าสิบเจ็ดลำนะครับจอร์แดนนี่เสียเครื่องบินไปทั้งหมดที่มีก็คือยี่สิบแปดลำในตอนท้ายรวมแล้วนะครับอาหรับนี่เสียเครื่องบินไปสี่ร้อยห้าสิบลำอิสราเอลเสียไปสี่สิบหกลำนะครับหกชั่วโมงหลังจากเครื่องบินลำแรกของอิสราเอลนี่บินขึ้นอิสราเอลก็ได้รับชัยชนะในสงคราม หก วันอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการต่อสู้ภาคพื้นดินกับอาหรับและอิสราเอลก็ใช้เครื่องบินนี่แหละครับถล่มโจมตีแบบคู่ต่อสู้นี้ต้านไม่ได้เพราะว่าไม่มีเครื่องบินมาสู้กับอิสราเอลแล้วล่ะครับทำให้อียิปต์เนี่ยต้องถอยทัพจากคาบสมุทรซีนายแล้วก็แพ้สงครามในที่สุดนะครับปฏิบัติการ Operation Mock ของอิสราเอลในครั้งนี้นะครับสำเร็จลงได้เพราะว่าการเตรียมตัววางแผนที่ดีและอิสราเอลก็มีโชคเข้ามาช่วยเล็กน้อยด้วยนะครับจากความไม่พร้อมของอาหรับนั่นเองหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับสนามบินก็ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาจากบทเรียนในครั้งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นบทเรียนจากอิสราเอลนะครับที่หลายๆประเทศเนี่ยนำบทเรียนนี้ไปศึกษากันนะครับว่าการครองน่านฟ้าได้นี่มันสำคัญขนาดไหน